เอาพี่บุญเดี๋ยวมันจะวนอีกเลย
ถ้าออกนี่จูอยู่กับ
เอาหยุดแล้วไง เอาอีกแล้ว
พายเรือครั้งแรกมันวุ่นวายขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าพายอยู่หัว
ไม่เอา
งานนี้ก็มาลุ้นกัน
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กัน
ว่าจะได้ดูเหยี่ยว
ต้นไม้น่ะ
หรือจะล่ม
จะไปดูเหยี่ยวแดงเมื่อเช้าเห็นเหยี่ยวมันบินว่อนๆอยู่ เข้าใจอารมณ์แบบ ไอ้พี่มากพระโขนงอะไรนั่นน่ะไอ้ที่พายเรือวนอยู่กับที่เนี่ย
กับคลิปนี้พายเรือดูเหยี่ยวที่จันทบุรี
ไปดูเช้าเมืองจันท์หน่อยสิเขาทำอะไร
บางโกเมืองจันท์มีน้ำจิ้มนะ
มีน้ำจิ้มก็พวกสังขยาไง
นี่มัน ไม่ใช่
จริงเหรอ โอ้โ
ใช
ตอ่นนี้มาดู skill การหาที่จอดรถของพี่บุญ ไม่ได้อะไรมากนะ เจอตรงไหนก็จอด
บางโก20ค่ะ
ลูกค้าเยอะมาก ขายดีมาก ขอบคุณค่ะโอ้ ถุงใหญ่นะเนี่ย
ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ไหนดูดิ ทำชื่อฟ้าหัวเป็นอย่างนี้
เดียว
โอ้ว่ะ นี่
ป้ามันปล่อยอันนี้ร้อน
ปลาท่องโก 20 บาท
เดี๋ยวสั่ง คอไก่ก่อน
มีน้ำจิ้มไก่มีข้าวหมูไก่
เอา6 อันจ้ะเดี๋ยวมาเอานะคะแกะเก็บไว้ให้ด้วย
ไปดูตลาดตอนเช้า
อันนี้เป็นตลาดสดไงถ้าของกิน
ปลาฉลามเหรอ
เนี่ยฉลามเนี่ย
ฮะ จริงเหรอ
เนี่ยฉลาม
ฉลามเหรอ
ฉลามตัวใหญ่ใช่ไหมฉลาม
โอ้ย แล้วมันเอาไปทำกับข้าวอะไรอ่ะฉลาม
ไม่รู้
อยากรู้ เฮ้ยหอยเนี่ยจะชอบ
หอยอะไรนะ
หอยจุ๊บแจง
อ๋อนึกว่าเรียกคนไม่เหมือนกัน
ฮะ อ้าวเรียกเหมือนกันใช่ไหมกับคนกระบี่ แต่หอยจุ๊บแจงกระบี่ตัวมันจะดำๆกว่า แต่หอยที่นี่มันขาวดีนะหอยจะทะลุข้างในอีกทีนึง
ไหน
ไหน ไข่เป็นสีสี
ไข่เป็ดไข่ไอเสา
หลอกเด็ก เคยกินหรือเปล่า เคยกินเปล่าไข่ข้างในเป็นสีฟ้าเลยเนี่ยอันนี้สีฟ้าอันนี้สีม่วง อ๋อไม่เชื่อนะอีกเนี่ย <laughs> หลอกเด็ก
โอเคจ้า ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้แก เหมือนมีไฟไหม้เนี่ย กำลังจะขับไปดูนะทุกคนนะ นี่นะ อยู่ใกล้ปั๊มด้วย มันก็อันตรายนะเนี่ย อ๋อ ข้างใน ผูกเชือกเหรอ
จะได้ผูกไว้ใน
แล้วยกเหรอ
อ้าว
ยกไงอ่ะ
หน้าหลัง วางก่อนนะ
เดี๋ยววางก่อนวางก่อน
ไงวะ
ไป
เดี๋ยวยัก
ไป พายเรือดูเหยี่ยว
ผมไปอยู่ตรงนี้
ต้องเจอใช่ไหมเหยี่ยวอ่ะห้ามกระโดดนะ
ห้ามยึกยักยึกยักด้วย
ห้ามยึกยักด้วย ห้ามทุกอย่าง
นั่งเฉยๆได้ จูจะอยู่หัวหรือจะอยู่ท้าย
ควรจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถ้าพายอะอยู่หัว
ไม่เอา น้าพลอยไปซื้อไม้พายเหรอ สองคนพายก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วคืออะไรเราลงไปนั่งรอแล้วตอนนี้ กูยังไม่ลงเอาสิกูกลัว <laughs> ยังไม่ลงตอนนี้คน ลงได้ไงล่ะยังพายไม่เป็นเลยเนี่ย เป้าหมายของเราก็คืออีต้นไม้ใหญ่
มาแล้วนะไม่พายมาแล้ว
ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น
เราไปทางนั้นเนอะแล้วไม่ขึ้นบนเนอะ
เราจะพายไปแล้วพายกลับ มันจะไม่ล่มใช่ไหม
มา
ไม่ล่ม
ล่ม
โอ้ยมันไหวใช่ไหมพลอย
ไหว
พี่อะไหวใช่ไหม เดี๋ยว
โอ้นิดเดียว
ให้น้องจับข้างนึง
พี่บุตรมันไม่ล่มแท้ใช่ไหม
มันไม่ล่ม
พี่บุตรมันเอียงอ่ะ
มันไม่ล่ม
จริงเหรอไอ้ตกนะ
นั่งเฉยๆ
อย่าให้ตกเลยนะ พี่บุตรกลัว
นั่งกันนิ่งๆอย่ายกยิกอย่ายกยิก
มันเอียงพี่บุตรมันเอียงมันเอียงพี่บุตร
ไหว ไม่หายทำไมอ่ะ
โอ้
ขึ้นยังไง
ใจจะวาย
มัน
เบา
หนักอะคิวขึ้นไป
ไม่เท่ากันไงคือเราไปด้วยเปล่า
คิวขึ้นไป
คิวขึ้นไหม
ไป ขึ้นเลยดูแม่อย่างนี้ดู
เดี๋ยวกูทำใจก่อนพี่บุตร
ไปนะ
มา
ได้
เอาละ
ที่จริงอ่ะต้องมีไม้กระดานผ้าแล้วเราต้องนั่งข้างบนตรงหัวตรงนั้น
นั่ง
ไปแล้วนะ
นี่มันไม่
ทำไม
พักให้พักให้
ไปแล้วนะ
ล้อริมพอ
อ่ะขาไปเธอพายนะ
โอเค
เฮีย
ได้เลยก็ได้
จริงเหรอขากลับเธอก็พายเหมือนกัน <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน อีต้นไม้น่ะเลยไปดูเหยี่ยวแดงเมื่อเช้าเห็นเหยี่ยวมันบินว่อนๆอยู่ ไม่รู้จะไปถึงเหยี่ยวแดงก่อนหรือเปล่านะ
ไม่เคยมาริมน้ำนานแล้ว
จริงเหรอ
ไม่เคยเอาเรือมาพายเรือเพิ่งซื้อเมื่อเดือนที่แล้ว
เนี่ยเหมือนได้ออกกำลังกายไงพี่พูด
เรือเพิ่งซื้อเมื่อเดือนที่แล้วเลยตอนน้ำท่วม
จริงเหรออ๋อเพิ่งซื้อตอนน้ำท่วม เข้าใจอารมณ์แบบ ไอ พี่มากพระโขนงอะไรนั่นน่ะไอที่พายเรือวนอยู่กับที่เนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เขียวแดงเนี่ย
ไอตัวใหญ่น่ะ ที่มันบินอยู่น่ะเนี่ย โอ้ตัวยังใหญ่ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวจะพากูเข้าป่าแล้วเลี้ยวตั้งหลักไว้ก่อน แล้วก็พี่บุตรก็ยังพายอย่างต่อเนื่อง เย็นดีตรงเนี้ย
ตอนแรกอะฝั่งนู้นต้นนั้นอะใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะ
ต้นนั้นน่ะนะ
ใช่ต้นไทรที่เขาตกแต่งนะ
อ๋อนั่นก็
แล้วคนชอบไปจอดหลบจนเขาทำที่ไง
ไปกลับกันเฮียพี่พูด
แมง
ฮะ
อยากใหญ่
เอาแล้วกูเนี่ย โอ้ยเนี่ยพี่บุตรไฟกลับได้ไม่ต้องถึงมือจะหรอก
นี่สองตัวใช่ไหมข้างบน
เฮ้ยเออว่ะเห็นไหมทุกคนน่ะบินบินอยู่เนี่ย สองตัว นี่มันบินกลับมาแล้วเนี่ยมันบินกลับมาต้นไม้ เรากำลังจะพายกลับไปตรงหลังคาเขียวๆ ตรงนั้น หลังคาฟ้าๆให้ช่วยไหม
เดี๋ยวให้มันผ่านตรงนี้ก่อน
ให้พาตรงนี้ก่อนนะ
ไม่งั้นมันไม่ไป
โอ้ยบูด ไอเราก็นึกว่าจะพายเป็นหนักพายพาเข้าป่ากันแล้วเอาไงบูด
เอามาเริ่มมา
ช่วยเลยใช่ไหม
เออ
เอาวะ เอาพี่บูดเดี๋ยวมันจะวนอีกเลย
ถ้าออกนี่จูอยู่กับ
เอาหยุดแล้วไง เอาอีกแล้ว วนอีกแล้วเรือวน เรือวนอยู่กับพี่อีกแล้วทุกคนไม่ถึงแล้วไปไม่ถึงบ้าน พากูเข้าป่าอีก เฮ้ยมันจะไม่วนกลับที่เดิมแล้วใช่ไหมตอนนี้เรือไม่วนแล้วนะ โอเคไม่พายแล้วตอนนี้ เหนื่อย หาทำทุกอย่างวันนี้ เอาพี่พุทธเดี๋ยวมา จะมาจมตอนถึงท่าไม่ได้นะ ถึงท่าละ เร็วไหนดูสภาพคนพาย
มันพาไป เราเอาเป็นชื่อคนบอกเป็นชื่อคนไม่ได้โดนหยุดสั่ง ทำไมอ่ะ เป็นหนี้ไง
อ้าวเมมโมรี่
สอนตรงนี้ได้ไหมเนี่ยได้
มาทุกคน
ต้องหน้า
พามาคาเฟ่จันทบุรี ทุกคนตอนเรามานี่ฝนมันก็ตกนะแต่เขาก็มีร่มให้อันนี้ร่มฟรี ร่มฟรีนะ
ติน
บรรยากาศคาเฟ่ญี่ปุ่นทุกคน น่ารัก มันก็ตกแต่งแบบแนวญี่ปุ่นนะ จริงๆโซนมันก็ยาวอยู่ฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในมันมีอะไร คาเฟ่มันน่ารักน่ารัก สไตล์ญี่ปุ่น มาดูข้างใน อันนี้ก็เป็น recommend นะทุกคน อันนี้ก็เป็นเมนูจริงๆมันก็มีทั้งชาทั้งกาแฟ มีอาหาร เดี๋ยวลองชิม
นี่ไปบมาชิมบ้างไอ้ชาเขียว
เออ โอเคนะ มันก็สดชื่นอ่ะ อันนี้อะไรนะ
โอริฮิเนะ โอริฮิเนะ
อันนี้จ้ะทุกคน โอริกิเนะเป็นดูอลังการงานสร้างมาก
เป็นอัน ใช่อัญชันกับนมเย็นแน่เลย
กินครีมอ่ะ
เออ นะขอกินคำหนึ่ง อืม
เป็นไง
อร่อย โอ้โหก็อยากใช้บริการเขาซะหน่อย เขาดูแบบผิดหวัง
เมื่อกี้ใช่ไหม
คาเฟ่เล็กๆเขาในคาเฟ่เล็กๆมันดีเลยนาน
พอดีป่ะ อ้าวเหรอ มันดีเลยด้วยเหรอ
ใช่
อ้าวพลอยเราก็มาตรงไว้ก่อนเนาะอย่าให้เขาด่านะพลอยเนาะ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ อ้าวน้ากลับแล้วนะเด็กๆ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่จู
โอ้ย thank you
เนี่ยห้องน้ำมันปิดปรับปรุงเนี่ย
อ๋อ โอเค ไว้เจอกันนะ เอา bye bye กันแล้ว bye bye thank you อุ้ยหลับแล้วเหรอ ทำไมแกล้งหลับอ่ะสิแกล้งหลับ
โดน โดนข้าวเหนียวเข้าไป
bye bye thank you มาก กลับแล้วทุกคนน้องมาส่ง โอเค กลับแล้ว